สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องครูกวางชาแนลนะคะ นำเสนอภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง บทที่สิบสอง วันสงกรานต์ รู้จักคำนำเรื่อง สรงน้ำพระ พระสงฆ์ ทำบุญเลี้ยงพระ พระเจดีย์ทราย ดื้อ ก่อ พาด สาด พื้น ยื่น ร้อน เดือน เปียก ไทย ขัน ตัก วัด เย็น เห็น ขน จน ชน รถ ร่วม กลุ่ม ทราย อย่าง สบาย กราบขอพร หมอบ กะละมัง กระพริบ สาดน้ำวันสงกรานต์ สนุก ฉลอง เกเร ชุ่มฉ่ำ แม่น้ำ ที่รัก ตกแต่ง รดน้ำ ครอบครัว ผู้ใหญ่ ทำบุญ อากาศ เมษายน คนรอบข้าง วันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์ เดือนเมษายน อากาศร้อน คนทั้งหมู่บ้าน มีความสุข ที่ได้สนุกในวันสงกรานต์ ตอนเช้า คนในหมู่บ้านไปวัด เพื่อร่วม ทำบุญ เลี้ยงพระ สรงน้ำพระ แล้วกินข้าว ด้วยกัน เป็นการฉลอง วันขึ้นปีใหม่ไทย ตอนบ่าย เด็กๆ ผู้ใหญ่ และใบโบกใบบัว หิ้วถังไปขนทรายเข้าวัด แต่ละกลุ่มแต่ละครอบครัว ช่วยกันนำทรายที่ขนมา ก่อพระเจดีย์ทราย ตกแต่งกันอย่างสวยงาม ที่แม่น้ำ น้ำลดจนเห็นพื้นทราย ได้เวลาสนุกกันแล้ว ทั้งช้างทั้งคนวิ่งลงแม่น้ำ ใช้ถัง ขัน กะละมัง ตักน้ำสาดกัน สาดทั้งคน สาดทั้งช้าง ใบโบก ใบบัว หันหลังชนกัน ส่ายงวง พ่นน้ำใส่คนรอบข้างอย่างสนุกสนาน ภูผาก็เปียกทั้งตัวชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ภูผาพาเพื่อนรักไปรดน้ำกราบขอพร จากพ่อและแม่ ช้างทั้งสองหมอบอยู่ข้างๆ พ่อแม่ลูบหัวให้พรภูผา ใบโบก ใบบัว ยื่นงวงพาดตักพ่อกับแม่ โบกหูกะพริบตา เหมือนจะพูดว่า ให้พร ใบโบกด้วย ให้พร ใบบัวด้วย ขอให้ภูผา ใบโบก ใบบัว โตไปไม่ดื้อ ไม่เกเร เป็นที่รักของทุกๆคนนะจ๊ะ พ่อกับแม่ให้พรอธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านผันวรรณยุกต์ กา กากาก้ากากา ขา ขาข้าขา คา คาข้าขา ดี ดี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  ถี ทีที่ ถี ที ทีที่ ที ตู ตู ตู่ ตู้ ตู้ ตู สู สู่ สู้ สู ซู ซู สู้ สู ไป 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 ไฟ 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 เกา เกา เก่า เก้า เก๊า เก๋า เฉา เฉา เช่า เฉา เชา เชา เช่า เช้า แจ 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 แจ้ แจ๊ แจ๋ แห แห่ แห่ แห แฮ แฮ แฮ่ แฮ เจอ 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 เผอ เผอ เพ้อ เผอ เพอ เพอ เพ้อ เพ้อ เบื่อ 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 เบื้อ เบื้อ เบือ เสือ เสือ เสื้อ เสือ เสื้อ เสือ เสื้อ เสือ ทบทวนคำว่า เช้านะคะชอเอาเช้า คำว่า เช้านะคะ เช้า เช้า เช่า เช้า ชอช้างชอเอาเชา เช่า เช่า เช้า ใหม่นะคะ เช่า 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 เช้า อีกรอบค่ะ อีกรอบ เช่าคำว่าเช่า ฮะเออาเอาชอเอาเช่า เช่า เช่า เช้า อ่านสะกดคำแปรง พยัญชนะปร สระ แอ ตัวสะกด งองูสะกดว่าปรแองออ่านว่าแปรง ปรแองอแปรง พลาย พยัญชนะ พร สระ อา ตัวสะกด ยอยักษ์สะกดว่าพลอายออ่านว่าพลายพลอายอพลาย ความพยัญชนะคว สระ อา ตัวสะกดมอม้า สะกดว่า พวอามออ่านว่าความพวอามอความ เหมือนพยัญชนะหอมอ สระเอือ ตัวสะกด นอหนู สะกดว่าหอมอเอือนอ อ่านว่าเหมือนหอมอเอือนอเหมือน ฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กก ปาก ถูก ลูก โบก ออก เรียก ผูกเชือก เลือกนัก รักมาก ปากแตก แจกลูก ปลูกผัก ฝึก อ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กด ศาสตร์ พูด แปด กัด เกิด คด หัดพูด ขูดหมด จดพลาด คาดคิด มิดชิด ปิด เปิด ฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กบ อาบ คีบ ลูบ โอบ ชอบ เกือบ จับกบ พบดาบ วาบวับ รับมอบ หมอบกราบ ราบเรียบ ฝึกอ่านเขียนประโยค เด็กๆขนทรายเข้าวัด คนและช้างเล่นสาดน้ำกัน เดือนเมษายนอากาศร้อน เราช่วยกันก่อพระเจดีย์ทราย อ่านคล่อง ร้องเล่น ปีใหม่ไทย ถึงวันปีใหม่ไทย ต่างพร้อมใจไปทำบุญ ขนทรายเข้าวัดหนุน ชวนกันก่อพระเจดีย์ เพลินใจเล่นสงกรานต์ ล้วนเบิกบานอย่างเต็มที่ คนช้างแสนยินดี สาดน้ำใส่กันและกัน รดน้ำพ่อและแม่ พร้อมเพื่อนแท้สองเชือกนั้น ขอพรพ่อแม่พลัน ช้างขอด้วยคำอวยพร ทบทวนอีกครั้งนะคะ ชอเอาเชานะคะ ชอช้างนะคะ ชอเอาเชา เชา เช่า เช้า ใช้บ่อยทั้งสองคำนะคะ เช่า เช่าที่ เช่าบ้าน อันนี้ตอนเช้านะคะ ตอนเช้าเช้า เช่า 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 เช้า นะคะ ค่ะ วันสงกรานต์เป็นบทสุดท้ายนะคะ เป็นบทที่สิบสองของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ต่อไปชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งก็จะเลื่อนเลื่อนชั้นขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในวันสงกรานต์นะคะ เห็นว่าใบโบกกับใบบัวมีความสุขมากเลยนะคะ คนรอบข้างก็มีความสุขสาดน้ำกันทั้งคนและช้าง เปียก และก็ชุ่มฉ่ำเย็นสบายนะคะ ทุกคนนะคะมีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ ใบโบกใบบัว หันหลังนะคะหันหลังชนกันนะคะ แล้วก็สายงวงนะคะ พ่นน้ำออกมานะคะพ่นน้ำใส่คนรอบข้างอย่างสนุกสนานนะคะ และมีความสุขนะคะ ภูผาก็เปียกทั้งตัวนะคะ ภูผาเปียกทั้งตัวนะคะแล้วก็ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย นะคะ ทุกคนนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขในวันสงกรานต์ซึ่งเป็นประเพณีของไทยเราของไทยเรานะคะ ซึ่งเราสืบสานต่อมาเรื่อยๆนะคะสืบต่อกันมาเรื่อยๆเป็นประเพณีอันดีงาม ที่ถ่ายทอดมาสู่ลูกหลานนะคะแล้วก็ สืบสานถ่ายทอดต่อไปนะคะ อพอถึงในช่วงเดือนเมษายนนะคะช่วงวันสงกรานต์อากาศร้อนนะคะ แต่ทุกคนมีความสุขนะคะในวันสงกรานต์ซึ่งอากาศร้อน นะคะถึงจะร้อนแต่ก็มีความสุขเพราะ ในมันมีเทศกาลนะคะเขามีเทศกาลวันประเพณีนะคะ ประเพณีเทศกาลต่างๆมีประเพณี ของไทย ในวันนี้ก็คือวันสงกรานต์นะคะ เป็นประเพณีที่ ดีงามนะคะของไทยเรานะคะ วันนี้นะคะ ช่องครูกวางชาแนลนะคะ ก็ขอสืบสานประเพณีวันสงกรานต์นะคะขอให้ ท่านผู้อ่านทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขนะคะในวันสงกรานต์นะคะ วันนี้ช่องครูกวางชาแนลนะคะ ก็ขอสืบสานประเพณีวันสงกรานต์นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ